ตุยเพราะไปเก็บกล้วยบนเกาะปีศาจเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของชาวประมงคนหนึ่งที่เขาได้พายเรือไปเจอกับเกาะปีศาจแห่งนี้ณตอนนั้นเป็นช่วงเย็นในขณะที่ชาวประมงคนนี้เขากำลังหิว และเขาได้พายเรือไปเจอกับเกาะปีศาจแห่งนี้เขาจึงได้ขึ้นไปเพื่อที่จะหาอาหารในขณะที่เขากำลังเดินป่าอยู่นั้นเขาก็ได้ไปเจอกับหยวกกล้วยเครือหนึ่งครับกล้วยเครือนี้นั้นมันสุกพร้อมให้กินแล้วเรียบร้อยแต่ระหว่างที่เขากำลังตัดกล้วยนี้อยู่ก็ได้มีอะไรบางอย่างมาแทงเข้าที่ชายโครงของเขาครับลักษณะความรู้สึกเหมือนเหล็กร้อนๆแทงเข้าไปที่ชายโครงด้วยความเจ็บปวดและความมืดที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขาก็ได้กระเสือกกระสนพยายามเอากล้วยนั้นขึ้นเรือไปด้วยและเขาก็ได้สำรวจตัวเองพบว่าที่ชายโครงของเขานั้นมีเลือดออกมากส่งผลให้เขานั้นเพลีย และผลอยหลับไปเช้าวันต่อมาชาวประมงคนอื่นก็ได้มาเจอกับเรือชายเก็บกล้วยซึ่งมันผิดสังเกตที่เรือลำนี้ลอยอยู่เฉยๆพวกเขาจึงได้ขึ้นไปดูก็พบว่าชายเก็บกล้วยคนนี้เขาได้นอนตุยเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วครับปริศนาการตายของชายเก็บกล้วยคนนี้เขานั้นโดนอะไรแล้วเหล็กแหลมที่แทงเข้าไปที่ชายโครงของเขามันคืออะไรกันแน่เกาะแห่งนี้ครับอยู่ที่ประเทศบราซิลถูกจัดให้เป็นเกาะที่อันตรายที่สุดในโลกมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรกว้างประมาณ สี่ร้อย เมตรถูกจัดให้เป็นที่หวงห้ามไม่ให้ใครก็ตามเข้าไปได้ชื่อของเกาะแห่งนี้คือเกาะงูหัวหอกทองคำเป็นที่อยู่อาศัยของงูหัวหอกทองคำมากกว่า ห้าพัน ตัวโดยถ้าคุณขึ้นไปบนเกาะแห่งนี้ทุกๆหนึ่งเมตรคุณจะเจองูหัวหอกทองคำหนึ่งตัวงูหัวหอกทองคำเป็นงูขนาดกลางความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรพิษของมันมีผลต่อระบบประสาทเพียงแค่ฉกแค่หนึ่งครั้งก็ทำให้คุณไปต่างโลกได้แล้วซึ่งมันสอดคล้องกับจุดเริ่มต้นของเกาะแห่งนี้เกี่ยวกับการตายของชายเก็บกล้วยเขานั้นโดนงูหัวหอกทองคำฉกเอาฟันธงฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสามไลค์ด้วยนะครับ